มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งานเข้ารัวๆค่ะ ชาวเน็ตนะคะพูดถึงแต้ว ปกปิดไทม์ไลน์ หลังซุ่มเดินห้างดังแต่ไม่แจ้ง นางเอกสาวแต้วณฐพรเตมีรักษ์นะคะ หลังจากที่เธอนั้นตกเป็นกลุ่มเสี่ยงใกล้ชิดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อยู่หลายครั้ง จนต้องกักตัวรวมแล้วถึง หก ครั้งนะคะ ล่าสุดค่ะเธอได้ออกมาโพสต์ประกาศว่าตอนนี้ติดโควิด สิบเก้า พร้อมเผยไทม์ไลน์ดังนี้ค่ะ เนื่องจากวันที่ สิบหก กรกฎาคม แต้วจะต้องมีการถ่ายภาพนิ่ง และทำงานร่วมกับทีมงาน จึงได้มีการตรวจ พี ซี อาร์ ก่อนนะคะในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ทางทีมงานทุกคนและแต้วเอง ไทม์ไลน์ย้อนหลังหลังจากกักตัวกรณีของ Workshop Special Project ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมอยู่บ้าน วันที่ สอง อยู่บ้าน วันที่ สาม อยู่บ้าน แล้วก็ตรวจโควิด ตรวจถึงหน้าบ้านนะคะ วันที่ สี่ กรกฎาคมผลตรวจเป็น negative ทำกายภาพ วันที่ ห้า กรกฎาคมตัดไหมที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ วันที่ หก อยู่ที่บ้าน วันที่ เจ็ด ตรวจสุขภาพ วันที่ แปด กรกฎาคมนะคะ ชมโครงการของ ซี บี อาร์ อี ซอยอยู่เจริญ แล้วก็ชมโครงการที่ซอยสาทร สิบห้า วันที่ เก้า นะคะ ชมโครงการที่พระราม เก้า ค่ะ และซื้ออาหารสุนัข วันที่ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อยู่ที่บ้านค่ะ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ ตรวจโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ วันที่ สิบห้า อยู่ที่บ้านค่ะ ทั้งนี้หลังจากที่นางเอกสาวได้ออกมาโพสต์ไทม์ไลน์ของตัวเธอเองนั้น ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ว่า มีไทม์ไลน์ที่หายไป เพราะมีคนเห็นแต้วไปที่เซ็นทรัลอีสต์เวิลด์แล้วก็ไปทานข้าวกับไฮโซไน แต่สงสัยทำไมไม่มีอยู่ในไทม์ไลน์ค่ะ มีคอมเมนต์ที่บอกว่ามีไปเซ็นทรัลอีสต์เวิลด์ไปทานข้าวกับแฟนด้วยนะ แต่ไม่อยู่ในไทม์ไลน์ แฮชแท็ก แต้วณฐพร อย่างไรก็ตามนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแต้วหายจากโควิดไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ